เอา welcome drink มาต้อนรับแขกของเราหน่อยสิลูก
Welcome drink
มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือ
อืม
เปิดไม่ได้อ่ะ เปิดหน่อยดิ
โอ้
โอ้ ซ่า ชื่นใจ ขอบคุณนะ
นี่มาเที่ยวปิดเทอมกันเหรอ
อ๋อ พอดีว่าผมต้องทำโครงการรักษาฟันนะครับ ก็เลยมาเซอร์เวย์ดูว่าแถวนี้ มีใครอยากได้หมอฟันหรือเปล่า
นี่ พวกเธอเป็นแฟนกันใช่ไหม
ทำไมยายคิดงั้นน่ะ
เอ้า ก็เห็นมาด้วยกันสองคน ยายก็นึกว่าเป็นแฟนกัน
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เราสองคนอยู่กลุ่มเดียวกันเฉยๆ เห็นแบบนี้หนูก็เลือกนะคะ
อ๋อ เข้มๆแบบนี้ก็ไม่ใช่สเปคผมเหมือนกันครับยาย
แล้ว พ่อหนุ่มชอบแบบไหนล่ะ เผื่อยายจะแนะนำคนแถวนี้ให้
เอ่อ ผมชอบคนดื้อนิดๆแล้วก็ กินขนมเก่งๆ แถวนี้พอจะมีไหมครับยาย
ซอง นึกออกปะ
เออ ผมว่าแขกน่าจะเหนื่อยแล้วอ่ะ พาเข้าห้องพักเลยดีกว่าเนาะ เอานิ้วไป พี่ดา ไปครับ
ไปดิ
เออ